นี่นะครับที่เราสั่งไปวันนี้นะครับที่ช่างคั่วนะครับ
Pai Young Channel วันนี้อยู่กันที่ซอยอุดมสุขแยก 4 แถวสุทธิสารนะครับ วันนี้เราพาทุกคนมารู้จักกับคาเฟ่ดีๆกันอีกแล้วนะครับ กับที่นี่เลย ช่างคั่ว ESPRESSO BAR Roaster ชื่อดังแห่งย่านสุทธิสารครับ สังเกตไม่ยากนะครับสำหรับร้านเพราะว่าตกแต่งออกมาเป็นสี copper สวยมากๆเลยครับที่นี่นะครับก็ต้องชิมเมนูนี้ครับ Citrus Love Latte ก่อนจะเข้ากันไปดูภายในร้านนะครับขอแอบส่องนิดนึงว่าวันนี้คนเยอะหรือเปล่านะ ไปครับเราเข้าไปดูภายในร้านกันดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไง ในร้านก็ตกแต่งออกมาได้น่ารักมากๆเลยนะครับเคาน์เตอร์สวยมากๆโลโก้ข้างหลังก็คือโดดเด่นมากนะครับเมล็ดกาแฟตัวหลักของที่นี่ก็คือขุนตื่นน้อยนะครับวิธีการสกัดกาแฟของที่นี่ก็มีให้เลือกหลากหลายนะครับทั้ง slow bar แล้วก็ speed bar นะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบ cold drip นะใครชอบก็สามารถสั่งได้ครับด้านนี้ก็จะเป็นเมล็ดกาแฟที่ทางร้าน roast เองนะครับมีให้เลือกเยอะเลยแล้วก็จะมีตัวขุนตื่นน้อยด้วยนะครับสามารถซื้อกลับไปชงดื่มต่อกันที่บ้านได้เลยนะครับแล้วอันนี้ก็จะเป็นเมนูต่างๆของทางร้านนะครับมีให้เลือกเยอะมากๆแต่ว่าวันนี้เราเลือกมาแล้วนะครับจะเป็นตัว Citrus Love Latte ครับมาส่องกันที่ตู้ครัวซองกันบ้างนะครับดูสิมีให้เลือก5แบบนะครับน่ากินทุกแบบเลยสำหรับใครที่จะนั่งดื่มในร้านนะครับทางร้านก็มีพื้นที่ให้บริการอยู่ประมาณนี้นะครับประมาณ 4-5 ที่นั่งครับ และนี่ครับเมล็ดกาแฟตัวชูโรงของที่นี่ Single Origin เป็นขุนตื่นน้อยนะครับอยู่ที่อมก๋อยนะใครที่ไม่เคยชิมเนี่ยแนะนำให้มาลองครับส่วนเราเคยแล้ว
นี่นะครับที่เราสั่งไปวันนี้นะครับที่ช่างคั่วนะครับ ตัวนี้เป็น Citrus Lover Latte นะครับ120 บาทนะ เป็นตัวลาเต้ที่ใส่ส้ม เอาจริงเราไม่เคยกินกาแฟลาเต้ใส่ส้มนะครับ ก็เลย แล้วตัวนี้เป็นตัวแบบดังของที่นี้ด้วยก็เดี๋ยวลองชิมกันครับว่าเป็นยังไง ชิมเรียบร้อยนะครับสำหรับตัว Citrus Lover Latte นะครับก็เป็นรสชาติที่อร่อยนะครับดื่มง่ายมากๆเลยนะครับเป็นตัวกาแฟลาเต้ที่ใส่ส้มลงไปนะครับรสชาติมันก็จะมีความแบบละมุนละไมเหมือนเรากินเค้กส้มนะครับรสชาติส้มก็จะไม่แหลมแล้วก็ไม่ได้หวานโดดนะครับดื่มง่ายนะครับแล้วก็อร่อยดีเป็นรสชาติที่เราแบบเพิ่งเคยกินพอดื่มเข้าไปก็ชอบเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างละมุนละไมปกติเนี่ยกาแฟส้มอ่ะมันจะมาเป็นตัวอเมริกาโน่แล้วก็จะใส่เป็นพวกโซดามาใช่ไหมครับบางร้านเนี่ยมันก็จะแบบรสมันก็จะกระด้างนิดนึงแต่อันนี้มันค่อนข้างนัวดื่มง่ายเลยครับ เผลอแป๊บเดียวก็หมดแล้วนะครับดื่มง่ายมากเลยใครมาแล้วไม่รู้จะสั่งอะไรเนี่ยแนะนำเลยนะครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งร้านดีๆนะครับที่โดรินกุพาทุกคนมาลองชิมกันในวันนี้นะครับสำหรับช่างคั่วปกติเราเคยแต่ชิมเมล็ดของเขานะครับไม่เคยมาชิมที่ร้านของเขาเลยวันนี้ได้มาแล้วนะครับก็ใครที่สนใจก็ลองตามกันมาได้นะครับมาไม่ยากเลยอยู่
ใกล้ๆกับMRT สุทธิสารนะครับเดินเข้ามานิดเดียวเองนะครับอยู่ในซอยอุดมสุขแยก 4 นะครับเข้ามาก็จะเจอร้านเลยแล้วในซอยนี้มีหลายร้านมากๆเลยนะครับมาแล้วรับรองว่าคุ้มมากๆเลยใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ช่อง Pai Young Channel นะครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะพาไปที่ไหนกันต่อนะครับวันนี้ไปแล้ว